สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เพื่อนบ้าน Story นะครับ มี FC หลายท่านนะครับ สนใจเรื่องประวัติศาสตร์ ให้ข้อคิดขึ้นมาเยอะแยะนะครับ วันนี้ก็จะมา ตอบ คอมเมนต์ FC แล้วก็เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ รอว่าหลังผ่านน้ำท่วม เราจะมี คำมีความว่าอะไร ตามมาหรือเปล่าครับนะครับ ก็คงจะเป็นเพราะว่า ตอนนี้อีเงียบไปนะครับ เรื่องดราม่านะครับ ก็เขาก็คงจะยังไม่กล้าว่าอะไรกลัวไทยจะไม่ช่วยเรื่องน้ำท่วม หลังน้ำท่วมเดี๋ยวก็มีมาอีก เขาคงคิดอย่างนั้นนะครับ อาจารย์อย่าว่าเว้าความจริงหลายลาวรับบ่ได้ ครับ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ ผมชอบพูดความจริงนะครับ พูดผิด จริงๆครับ ผิดตรงที่อาจารย์พูดความจริงครับลาวรับบ่ได้ นะครับ ก็ คนที่รับไม่ได้ก็คือคนที่ เชียร์รัฐบาลนั่นแหละครับรับไม่ได้ คือผมอาจจะพูดตรงไปหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วที่พูดไปนี่ไม่ไปอยากคิดจะไปล้มล้างรัฐบาลอะไรเขาหรอกครับ เอาความจริงมาว่ากันเฉยๆอยากจะให้มีการปรับปรุงแก้ไข การทำงานของรัฐบาลแค่นั้นเองที่ทำอยู่ทุกวัน ไม่ได้เป็น มีอคติหรือเป็นศัตรูอะไรนะครับ รัฐบาลลาวเวียดกลัวไทยมาก กลัวคนไทยเข้ามาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นของไทย มาก่อน ถูกกลุ่มคนยุยงให้ฝรั่งเศสแย่งไปนะครับ ก็ธรรมดาแล้วครับ ก็จะว่ากันไม่ได้ลาวกับเวียดนี่เขาก็ รักษาผลประโยชน์ร่วมกันนะครับเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็น ร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกันร่วมรบมาด้วยกัน เขาเข้าข้างกันนั่นเป็นเรื่องปกติไม่แปลกหรอกครับ อาจารย์นำเอาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของลาวเพื่อ เปิดหูเปิดตาลาวเชื้อสายไทยอีสานให้ตาสว่าง ถ้าตาสว่าง ก็ดีใจด้วยนะครับ ได้มีความรู้ได้มีอะไรก็ยินดีนะครับ เวียดนาม ขอเจ้าอนุวงศ์แต่เจ้าน้อยไม่ยอมกลัวความผิด หลังเจ้าน้อยส่งอนุวงศ์ให้กรุงเทพ สุดท้ายเจ้าน้อยเมืองพวนเมืองแถงก็ถูกลุกราน สมัยนั้นจึงเกิดการอพยพของไทย ทรงดำไทยพวนไทยสงภูไทย หนีมาไทยหลังเกิด เพลงไทยดำรำพันที่โด่งดัง จึงเกิดเพลงไทยดำรำพันที่โด่งดัง เป็นอมตะทุกวันนี้ ใกล้เคียงนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ไทยดำลำพันเพลงไทยดำลำพันนี้ไม่ได้แต่งสมัย นั้นนะครับสมัยนั้นมัน 200 กว่าปีที่ผ่านมาไม่ใช่200 100 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ เพลงไทยดำไม่ได้แต่งสมัยนั้น เพลงไทยดำแต่งมาหลังนั้นอีกนะครับคือ ช่วงที่ ฝรั่งเศส ยึด เมืองแถง มากกว่านะครับเพราะว่า ในเนื้อหาของเพลงบอกว่า15 ปี 15 ปีที่ไต้เฮาห่างแดนเมือง คือ แต่งหลังจากที่ ฝรั่งเศส แพ้ฝรั่งเศสแพ้กับเวียดนาม มา15 ปี ก็แตกกระสานซ่านเซนออกในช่วงนั้นนะครับสาเหตุนะครับอยากจะเล่าให้ฟังสาเหตุก็เพราะว่า ชาวไทยดำ ถูกเวียดนาม แย่งพื้นดินแย่งที่ทำกินนะครับ แย่งที่ทำกินเพราะว่าเมือง แถงเนี่ย คนไทยดำเยอะนะครับ แต่มีคนไทยดำอยู่สองพวกพวกหนึ่งก็ไม่ได้ถูก เวียดนามรังแกอะไรก็อยู่ด้วยกัน แต่พวกที่ถูก คนเวียดนามมาแย่งที่ทำกินอะไรต่างๆนานา เขาก็เลยไม่พอใจพอฝรั่งเศสเข้ามาฝรั่งเศสก็ให้สัญญาว่า ถ้าช่วยเขา แผ่นดินที่เวียดนามแย่งไปนี้จะให้คืนให้ ถ้าช่วยพวกเขา พวกไทยดำที่เสียพื้นดินนะครับก็เลยไปอยู่ข้างฝรั่งเศส ส่วนพวกไทยดำที่ไม่ได้เสียอะไรก็อยู่ข้างเวียดนามเหมือนเดิมนะครับ อยู่ข้างเวียดนามเหมือนเดิม ทีนี้ เมื่อการรบเกิดขึ้นมายาวนานจนในที่สุด เมือง นี้นะแตกนะเมืองเดียนเบียนฟูเนี่ยเมืองแถงนี่แหละแตกนะครับ นะฝรั่งเศสแพ้ฝรั่งเศสแพ้ ไทยดำก็เลยแพ้ด้วยนะครับ ไทยดำก็เลยแพ้ด้วยก็หนีเข้าลาวบ้างหนีเข้าไทยบ้างนะครับ หนีเข้าไทยบ้างก็อยู่ที่สกลนครนครพนมแถวนี้แหละครับ ก็มาอยู่ตรงนี้มากมายก็เกิดในสมัยช่วงสงคราม เวียดนามกับฝรั่งเศสนี่แหละครับไม่ได้เกิดในสงครามโน่นนะสงครามเจ้าอนุวงศ์ไม่ใช่นะครับสงครามเจ้าอนุวงศ์ไกลไปนะครับสงครามเจ้าอนุวงศ์มันสมัยช่วงรัชกาลที่3นะครับ ส่วนสงครามฝรั่งเศสนี่อยู่ช่วงสมัยรัชกาลที่5นะครับคนละสมัยกันนะครับ เมืองพวนเมืองแถง ติดชายแดนเวียดนามเจ้าน้อย ก็อยู่ในอาณัติของสยามเช่นกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็จะพูดถ้าสนใจเรื่องนี้ก็จะพูดถึง ประวัติเมืองแถง ให้ฟังนะครับ เมืองแถงนี่เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาในสมัยโบราณโบราณนะครับ เป็นเมืองหลวงเป็นเมืองแรกของอาณาจักรล้านนาก็ว่าได้นะครับ คนที่มีอำนาจมากที่สุด ชื่อขุนบรมนะครับขุนบรมนี่จะมีลูกชายอยู่7 คนนะครับ7 คนก็จะส่งไปครองเมืองต่างๆมากมายนะครับ เข้ามากินพื้นที่ประเทศไทยเยอะจนถึง อยุธยาส่งลูกชายชื่อง่วอินนะครับง่วอินมาครองอยุธยา ก็เลยแสดงว่าอาณาจักรล้านช้างเนี่ยมี แผ่ไพศาลมาไกลมากมายนะครับยิ่งใหญ่มากนะครับ ถามว่าเรื่องนี้เป็นความจริงไหมมีมูลไหม มันก็น่าจะมีนะครับเพราะว่า หลักฐานก็คือ ชาวอยุธยาพูดภาษาไตกระไดนะครับชาวอยุธยาพูดภาษาไตกระไดจน วิวัฒนาการมาเป็นภาษาไทยจนปัจจุบันนี้นะครับ นี่แหละคือ ประวัติของล้านนาไอ้ก็เป็นของล้านช้างของล้านช้าง เพราะฉะนั้นเมื่ออาณาจักรล้านช้างนี้ เสื่อมอำนาจลง สยามอาณาจักร นี่แหละครับ กรุงเทพทวารวดีนี่แหละครับ กรุงธนบุรีกรุงเทพทวารวดีนี่ แผ่อำนาจออกไปมันก็เลยไปถึงเมืองแถงนี่ด้วยนะครับเมืองแถงเมืองเดียนเบียนฟูนี่แหละครับด้วย ก็รวบหมดนะครับรวบกินหมด จนมาช่วงถึงสมัย รัชกาลที่5รัชกาลที่5ทีนี้สมัยก่อนในการปกครองนั้นจะถึงแม้ว่าเราจะ ประเทศเมืองไหนอยู่ใต้การปกครองไทยก็แล้วแต่เราจะให้เจ้าเมือง ปกครองกันเองนะครับเจ้าเมืองปกครองกันเอง ก็เป็นมาอย่างนั้นมาตลอดนะครับส่งสวย มาที่กรุงเทพนะครับ ทุกคนทุกเป็นอย่างนั้นนะครับทุกเมืองเป็นอย่างนั้น แต่ในเวลาต่อมาฝรั่งเศสมายึดเวียดนามได้นะครับ มายึดเวียดนามได้ก็จะเอาลาวด้วยรัชกาลที่5ก็ทรงรู้ใช่ไหมล่ะ รัชกาลที่5ก็ทรงรู้ก็เลยจำเป็นจะต้องป้องกัน บ้านเมืองให้ได้ให้มากที่สุด ก็เลยเปลี่ยนการปกครองของประเทศไทยทั้งหมดนะครับโดยการ ใช้ชื่อว่าเทศาภิบาลนะครับเทศาภิบาลก็คือส่งเจ้านายจากส่วนกลาง จากเมืองหลวงนี่แหละครับไปปกครอง ที่เป็นเจ้าเมืองต่างๆนี่ตกกระป๋องไปหมดนะครับเป็นเจ้าเมืองดังเดิมนี่ตกกระป๋องไปหมด ส่วนมากก็รับได้นะครับรับได้แต่บางเมืองก็รับไม่ได้อย่างเช่นเมืองขุขันธ์อย่างเงี้ย ก็เป็นกบฏผีบุญขึ้นมาก็ไปปราบใช่ไหมล่ะเมืองแพร่อย่างนี้ก็ ไปปราบนะครับ เมืองแพร่ก็มีกบฏเงี้ยวก็หนีไปลาวหนีไป แถบนี้แหละครับแถบเมืองแถงนี่แหละครับ แถบนี้ก็เลยรัชกาลที่5ก็ ส่งไปปราบนะครับ เมืองนั้นก็ส่งเจ้าเมืองไปอยู่นะครับเมืองเชียงขวางเมืองเชียงขวางก็ ชื่อพระยอดเมืองขวางนะครับส่งไปครองเมืองขวางของลาวนั่นแหละ แต่ถือว่าเป็นของไทยนะครับ แต่ที่ส่งพระยอดเมืองขวางไป ปกครองก็เพื่อที่จะยันฝรั่งเศสเอาไว้ไม่ให้เข้ามายึดนะครับ เมื่อไปปราบกบฏเงี้ยวครั้งนั้น ปรากฏว่าฝรั่งเศสก็ต้องการจะยึดประเทศลาวอยู่แล้วก็เลย ให้ก็เลยบอกว่า จะช่วยรบจะช่วยไทยรบช่วยปราบเงี้ยวไทยก็ซื่อนะครับ ก็ซื่อ ก็เลยให้ยอมให้ฝรั่งเศสช่วยนะครับ ฝรั่งเศสก็เลยช่วยปราบเงี้ยวได้สำเร็จนะครับพอปราบเงี้ยวได้สำเร็จก็ยึด เมืองแถงเมืองนี่แหละครับเป็นของตัวเองซะเลยไม่ยอมให้ไทย ไทยก็เลยต้องเสียครั้งแรกก็เสียเมืองแถงนี่แหละไปนะครับเพราะว่าเขาปราบเงี้ยวแล้วก็ยึดเลยนะครับ เขายังไม่พอนะครับเขายังไม่พอเขายังมาจับพระยอดเมืองขวาง ที่อยู่ เชียงขวางนี่แหละครับขังคุกนะครับ ขังคุกรัชกาลที่5ก็เดือดร้อนสิทีนี้ เดือดร้อนเพราะว่าเจ้านายที่ส่งไปปกครองเมืองเชียงขวางเนี่ยถูกขังใช่ไหมล่ะถูกฝรั่งเศสจับขัง ก็เลยส่งทหารไทยนี่เข้าไปชิงตัวนะครับ ทหารไทยก็ไปชิงตัวพระยอดเมืองขวางเนี่ยอยู่ในคุก โดยฝรั่งเศสเขาควบคุมอยู่ ก็เลยต้องยิงผู้คุมคุกนะครับผู้คุมคุกของชาวฝรั่งเศส ยิงมาแล้วก็เอาพระยอดเมืองขวางกลับประเทศไทยได้นะครับ กลับประเทศไทยได้สำเร็จนี่แหละคือสงครามเลยเกิดขึ้นระหว่าง ไทยกับฝรั่งเศสนะครับ เริ่มต้นจาก การ แย่งเมืองแถงแล้วก็มาแย่งเมืองเชียงขวางนะครับ แย่งเมืองเชียงขวางแล้วก็พระยอดเมืองขวาง แย่งมาได้ก็ยิงเขาตายนะครับยิงเขาตายเขาก็เลยรบกับเรานะครับ รบกับเราด้วยเหตุผลนี้เป็นอันดับแรกนะครับด้วยเหตุผลที่ไปยิงเขาตายนี่แหละครับ จึงเกิดแต่ตาต่อมาในสมรภูมิรบหลายที่นะครับ มันก็จึงเป็นมันบอกว่า ลาวทั้งประเทศนั่นแหละ มันเคยเป็นของไทยมาก่อนนะครับมันเป็นของไทยมาก่อน แล้ว ฝรั่งเศส มารบแล้วก็มาแย่งไป ในปัจจุบัน ส่วนเมืองแถงหรือเมืองเชียงขวางนั้น ก็มาเสียให้กับ ลาวเนี่ย ลาวหรือไทยก็ไม่รู้แหละเสียให้ ฝรั่ง เสียให้เวียดนาม ตอนที่เวียดนามนั่น ตีฝรั่งเศสที่เมืองเชียงขวางเนี่ยไม่ที่เมืองแถงเนี่ย พอตีได้ปุ๊บ ก็ยึดเอาเป็นของตัวเองซะเลยนะครับ ชนะฝรั่งเศสก็ยึดเป็นตัวเองเมืองของตัวเองซะเลยเวียดนามก็เลยเปลี่ยนชื่อว่าเดียนเบียนฟูนะครับเดียนเบียนฟูจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเมืองเดียนเบียนฟูนี้จะมีชาวไทยดำอาศัยอยู่นะครับชาวไทยดำที่อาศัยอยู่ก็คือกลุ่มชาวไทยดำที่ เป็นฝ่ายเวียดนามเป็นฝ่ายเวียดนามก็จะอยู่ได้ ส่วนชาวไทยดำที่เคยเป็นฝ่ายฝรั่งเศส ก็หนีมาอยู่ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยจนปัจจุบันนี่แหละคือประวัตินะครับ สังคมลาวแดงมันวิกฤตนิกลจริต หรือสังคมวิปลาสนะครับอันนี้ ก็ช่างเขาเถอะ <laughs> เขาพอใจที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในสายตาของเราอาจจะเรียกว่าโอ้ยแย่ลำบากนะครับ อันนี้ เขาก็เชียร์ของเขาอยู่อย่างนั้นแหละครับเขาก็ว่าของเขาในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีปลาร้าเต็มไห <laughs> ไม่มีทางล้มละลายแต่จริงๆมันล้มไปแล้ว <laughs> มันล้มไปแล้ว <laughs> แต่เขาไม่ยอมรับเท่านั้นแหละ แต่ที่เขาอยู่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเขาอยู่ได้เพราะประชาชนเขาอยู่ในประเทศไทยนี่ <laughs> ส่วนมาก <laughs> แต่ประเทศเราล้มไปแล้วเพราะว่ามีเงินไม่มีเงินใช้หนี้ใช่ไหมล่ะ ไม่มีเงินใช้หนี้เงินกีบก็หมดค่าแล้ว เงินกีบก็หมดค่าแล้วจะไปใช้เงินดองเงิน นั่นแทนแล้วเงินหยวนแทนแล้วนะครับ มันหมดไปแล้วมันหมดค่าไม่มีค่าแล้วนะครับ เรียกว่าล้มละลายไปเหมือนซิมบับเวเหมือนเวเนซุเอลานะครับเหมือนหมดค่าก็ถือว่าล้มละลายนะครับ ชาวซิมบับเวชาวเวเนซุเอลาเอาเงินมาโปรยทิ้งเลยนะครับ <laughs> มันใช้ไม่ได้ <laughs> ประเทศลาวก็ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันแต่ที่อยู่ได้เพราะอะไรล่ะเพราะว่า มาทำงานที่ประเทศไทยใช่ไหมล่ะ ก็ส่งเงินกลับบ้านส่งเงินกลับบ้านไปจุนเจือครอบครัวที่ฝั่งลาวก็อยู่ได้ เพราะสาเหตุนี่แหละครับ แต่ประเทศอื่นที่เขาล้มละลายเขาไม่มีประเทศอื่นช่วยเหมือนลาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมบับเวเวเนซุเอลาหรือแม้แต่กระทั่งศรีลังกานะครับเขาก็ไม่มีประเทศรอบข้างมาช่วยเขาก็เลยล้มเลยนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่เขาไม่ได้นึกถึงบุญคุณหรอกมีแต่อยากจะขอความช่วยเหลือนะครับ ก็ยังมาต่อต้านไทยอยู่จนทุกวันนี้แหละ ไทยก็รู้แล้วที่ส่งไปช่วยเหลือเนี่ยล่าสุดที่ขอมาให้ไปเนี่ยเราก็ เห็นใจแล้วก็ส่งไปแต่อะไรส่งไปแต่ เครื่องอุปโภคบริโภคเอาไปช่วยเหลือแต่ไม่ส่งอุปกรณ์ไป ช่วยนะครับ มันไม่ได้หรอกครับอุปกรณ์ไปช่วยนี่พอช่วงเขื่อนแตกแล้วก็มีปัญหามากมายนะครับเขาจับเก็บโน่นเก็บนี่ ไม่ให้เข้าไปง่ายๆนะครับ แล้วก็เสี่ยงด้วยนะครับเพราะว่าสกูตเตอร์พูดถึงสกูตเตอร์นี่ราคาเกือบล้านนะครับ ราคาของสกูตเตอร์นี่เกือบล้านถ้าหากวิ่งในน้ำสะอาดเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าไปวิ่งในน้ำท่วมนี่บางทีมันอาจมีเศษขยะเศษอะไรใช่ไหม เข้าไปในสกูตเตอร์พังมีโอกาสพังเพราะฉะนั้น ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าบางทีอุปกรณ์ ที่สำคัญสำคัญเราไม่อาจจะส่ง เข้าไปช่วยได้เพราะว่ากลัวเครื่องมันจะพังว่างั้นเถอะ ต่อไปนะครับ งานบุญผะเหวดก็ มี เหมือนกัน มีเหมือนกันกองหลอนมีการหลอนมีการหลอนเหมือนกัน มันคนละหลอนนะครับคนละหลอนกองหลอนกับการหลอนเนี่ยมันคนละหลอนนะครับ เข้าใจผิดนะครับ ขอปรบมือดังๆให้ครับชอบมานั่งฟังครับให้ความรู้มากเลยขอบคุณนะครับถ้าได้ความรู้นะครับ ลาวมีสองกลุ่มคือลาวแดงและแกวและลาวซอดแกว และลาวขาวคือลาวประชาธิปไตยหรือลาวราชวงศ์หากคนลาวอายุประมาณ60จะรู้การเข่นฆ่าคนลาว ขาวที่ทิ้งลงแม่น้ำของ ไหลมาติดปลายไผ่ริมแม่น้ำ ริมของฝั่งไทยช่วงพ.ศ. 2520 ถึง 2524 คนลาวขาวที่รอด ไปประเทศที่3กับเป็นศพลอยในแม่น้ำของเท่ากัน ส่วนคนลาวแท้ๆที่ยังอยู่ในลาวยัง มีแต่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไม่ได้ จะถูกอุ้มหายนะครับนี่คือ ความรู้ที่เขาให้มานะครับ คือว่า ลาว ที่อยู่ในปัจจุบันนี้คือ เหลือจากพวกที่หนีออกไปนะครับเหลือจากพวกที่หนีออกไป พวกที่ออกไปก็ตายไปครึ่งหนึ่งตายในแม่น้ำโขงนะหนีไปไม่ได้ถูกยิงตายในแม่น้ำโขงมากมาย หนีไปต่างประเทศได้ ในช่วงพ.ศ. 2520 ถึง 24 นะครับ ก็น่าจะใช่นะครับเพราะผมได้ภรรยาคนแรกนะครับคือเป็นคนลาวจาก เมือง ไอ้นั่นนะครับเมือง สวรรณเขตก็พ.ศ. 2524 นี่แหละครับ แล้วเธอก็จากไปเพราะว่าผมกำลังเรียนอยู่นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้แหละที่ เกิด วุ่นวายกันขึ้นหนีกันอลหม่านนะครับ ก็ได้ความรู้ดีนะครับที่ขอบคุณนะครับที่ส่งข้อมูลมาให้เรารับรู้นะครับ คนที่อยู่ก็คงจะพูดไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับเพราะว่า เขาก็ตั้งรักษาอำนาจของเขานั่นแหละครับ ใครที่พูดถึงปมด้อยพูดถึงบาดแผลพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีของเขา เขาก็ไม่พอใจเป็นธรรมดานะครับ แค่ พูดเรื่องถนนหนทางมันเละมันไม่สะดวกสบายนี่ ก็โดนจับแล้วครับก็โดนจับแล้ว วิจารณ์ไม่ได้สิ่งที่ไม่ดีนี่วิจารณ์ไม่ได้ที่ผมพูดได้ทุกวันนี้เพราะผมไม่ได้อยู่ในลาว <laughs> ผมไม่ได้อยู่ในลาวผมอยู่ที่ประเทศไทยก็เลยพูดได้ แต่คนที่มาพูดในประเทศไทยถ้าคนลาวมาพูดในประเทศไทยบางทีเขาก็ส่งคนมาจับก็ตายในประเทศไทยก็มีนะครับ คนที่มาอะไรมาประท้วงอะไรต่างๆนานาในประเทศไทยนี่แหละครับ ก็หายไปแล้วหายไปแล้วอยู่ในคุกก็มีหายไปแล้วก็มีนะครับ เขาตามมาถึงนะครับตามมาถึงในฝั่งไทยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นคนลาวนี่อันตรายนะครับก็เลยมาขอเตือน พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่มาจากฝั่งลาวนั่นแหละครับ คุณวิพากษ์วิจารณ์อะไรได้ในประเทศไทยนะคุณว่าไปเลยประเทศไทยที่สบายว่าอะไรไม่ว่ากัน อย่าไปจับจ้วงเบื้องสูงของไทยก็แล้วกันแล้วก็อย่าไป พาดพิงฝั่งตัวเองนะครับ สมมุติว่าถ่ายทำถนนหนทางก็ถ่ายทำไปได้อยู่แต่จะไปบอกว่าโอ้ยต่างกันกับประเทศลาวประเทศลาวดูไม่ได้เลยอย่างเงี้ยไม่ได้อันนั้นไม่ได้นะครับอย่าเปรียบเทียบนะครับ อย่าเปรียบเทียบก็ว่าเฉพาะประเทศไทยว่าไปเลยนะครับ หารายได้หารายได้ เพราะว่ามันไม่มีเรื่องจะว่าใช่ไหมล่ะไม่มีเรื่องจะว่าก็หาคอนเทนต์อะไรก็ได้ไปในประเทศไทยอิสระเสรีนะครับ ขอให้เอาความจริงมาพูดได้ทั้งนั้นนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ช่วยไปงั้นๆแหละ หาประโยชน์อะไรไม่ได้หรอก ลาวแดงเพราะ เขาไม่นับญาติกับเรา เห็นแต่ ผู้มีใจรัก เต็มร้อย ครับ คือหมายถึงว่าที่ไทยช่วยส่ง เครื่องอุปโภคบริโภคไปช่วยคนลาวนั่นนะก็ช่วยไปงั้นๆแหละ ทุกวันนี้เขาตาสว่างกันหมดแล้วว่าคนลาวนั่นนะ คิดยังไงกับคนไทยอยู่นะครับ ช่วยไปก็ไม่ได้เต็มอกเต็มใจเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนตอนเขื่อนแตกนั่นนะโอ้ยเต็มที่เลยเต็มร้อยเลยนะครับ เป็นห่วงเป็นใย แต่ทุกวันนี้ถึงช่วยไปก็ช่วยไปอย่างนั้นแหละเพราะว่า คนลาว รู้แล้วว่ารัฐบาลลาวนะไม่ได้เป็นมิตรกับไทยนะครับ ก็เลย ช่วยไปก็ช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากจริงๆนั่นแหละครับ เพราะว่าที่เราไม่ช่วยเต็มที่ก็เพราะว่ามันไม่แน่ใจไงว่า ของที่ให้ไปนะมันจะถึงมือของคนยากคนจนคนตกทุกข์ได้ยากจริงๆไหม หรือว่าจะเป็นวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไปทำนองนั้นนะครับ ก็เลยไม่อยากจะให้ เพราะฉะนั้นแต่คนไทยที่ช่วยนี่ปัจจุบันนี้ก็ช่วยเขาก็ ต้องให้มั่นใจนะครับว่าถึงมือคนที่เขาต้องการจะช่วยจริงๆนะครับเขาถึงอยากจะช่วย ถ้าไปแล้ว ไม่เต็มที่นี่มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คืออยากจะไปให้ด้วยมือนั่นแหละดีที่สุดนะครับแต่มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าระเบียบมันเยอะเหลือเกินในประเทศลาวนะ ต่อไปนะครับมนุษย์ถ้ำน้ำท่วม หูดังแล้วนะครับคงจะใช่นะครับ ไม่มีอะไรจะพูด น่าจะพูดออกมาสักน้อยประเทศตัวเองและน้ำท่วมลำบากลำบน ไอ้พวกมนุษย์ถ้ำทั้งหลายนั้นหายเงียบ เลยเงียบทำไม หรือว่าจะ หาจังหวะอยู่นะครับ เขาคงจะมาอยู่หรอกคิดว่าคงจะมาอยู่หรอกแต่เขาก็คงจะผ่านวิกฤตนี้ไปก่อนนะครับวิกฤตน้ำท่วมนี้ไปก่อนแล้วคงจะโผล่มาอีกนั่นแหละก็คอยฟังเอาก็แล้วกัน ข่าวตั้งแต่เครื่องยังชีพ ช่วยอะไรนะข่าวตั้งแต่เครื่องยังชีพครับครับอุปกรณ์ต่างๆคง ไม่นะครับยุ่งยากเหมือนตอนเขื่อนแตกเขาคงจะใช่นะครับ ไทยช่วยก็คงจะช่วยเฉพาะเครื่องยังชีพนะครับ ฟังแอดตอบคอมเมนต์ ก็ได้เกร็ดความรู้นะครับอย่างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็เพิ่งรู้จากแอดตอบคอมเมนต์ FC นี่แหละว่าเราสร้างเพื่อเทิดทูนวีรกรรมทหารตำรวจและพลเรือนกรณีข้อพิพาทฝรั่งเศส เรื่องการปรับปรุงพรมแดนไทยกับอินโดจีนใหม่ นะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนรู้หรอกครับเพราะสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็สร้างไปอย่างนั้นแหละ สร้างแต่จริงๆแล้ว คนก็ไม่รู้ว่า มันเป็นสงครามยุคไหนกันแต่ก็ เราก็เทิดทูนหมดทุกสมรภูมินั่นแหละครับ สมรภูมิที่สำคัญก็เริ่มต้นจากสมรภูมิ เมืองไอ้จำปาสักนั่นแหละที่ สร้างนะครับแต่ เราก็เอา รายชื่อของผู้ที่ล่วงล้ำในสงครามไปเพิ่มเติมด้วยในสมัยสงครามเกาหลีนะครับ สงครามเกาหลีเราก็ตายเหมือนกันในสงครามเกาหลีแล้วก็ไปช่วย ใน ประเทศเกาหลีให้เขาได้เป็นประชาธิปไตยนั่นแหละครับ แล้วก็มีคนไทยไปตายเยอะเหมือนกันนะครับในสมัยนั้นแต่เราก็ชนะใช่ไหมนะ เราชนะเราทำให้เกาหลีเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่พอเกาหลีชนะแล้วเขาก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราเลึกถึงบุญคุณของประเทศไทยโดยการสร้างอนุสาวรีย์ไว้ที่ประเทศเกาหลีนะครับอนุสาวรีย์เพื่อเทิดทูนวีรกรรมไทยนี่แหละครับไว้ที่เกาหลีด้วยนะครับ แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ เลิก ที่ไม่นึกถึงบุญคุณตรงนี้ ที่มา ต่อต้านไม่ให้คนไทยไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละครับ คือกลัวว่าจะเป็นผีน้อยกลัวว่าจะเป็นผีน้อยมากีดกันทุกอย่างคนไทยก็เลยแอนตี้ก็เคยไม่ส่งคน ไปเที่ยวแล้วนะครับมีไปเที่ยวน้อยแล้ว มันมีผลไปทั้งโลกเลยนะครับ ทีแรกเกาหลีก็ไม่เดือดร้อนประเทศไทยประเทศเดียวไม่ไปเที่ยวก็ไม่ได้เห็นเดือดร้อนอะไรแต่พอเอาไปเอามาประเทศอื่นเห็นข่าวนี้นะครับก็แอนตี้ด้วยไม่ไปด้วยเหมือนกัน ประเทศเกาหลีก็เลยมีคนที่ไปเที่ยวน้อยลงนะครับไปเที่ยวน้อยลงทีนี้เดือดร้อนละทีนี้เดือดร้อนว่าโอ้ย ไม่น่าจะไปว่าไทยเลยประเทศอื่นเขาก็รักคนไทยเขาก็ชอบประเทศไทยคน ไปว่าคนไทยแต่ต้องไม่ได้เลยนะทำให้ประเทศอื่นไม่ไปเที่ยวเกาหลีทำให้เขาแย่ทุกวันนี้เริ่มสำนึกแล้วว่าที่เขาแอนตี้ประเทศไทยนั้นนะ มันเป็นความคิดที่ผิดพลาดนะครับนี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน วันนี้ก็คุยกับ FC ก็มามากแล้วนะครับวันหน้าก็มาฟังกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ช่วยสนับสนุนช่องให้ดำเนินรายการต่อไปได้นะครับวันนี้ก็คงจะลากันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ